เนี่ยสมัยก่อนด่านมีแค่เนี่ยประตูนี้เดียว ศุลกากรของฝั่งไทยเนี่ยอนุญาตให้แบกให้หามให้รถสาลี่รถสาลี่คือรถเข็นนะนำของชาวบ้านสองฝั่งเนี่ยสามารถนำเข้าของค้าขายกันได้แต่ห้ามใช้รถ แต่มีผมเนี่ยแหละคนแรก ไปซื้อถั่ว ทางเหนือของ เขมรแล้วก็ลำเลียงผ่านพนมเปญทางรถยนต์นะฮะ เพราะว่าไปซื้อชายแดนติดเวียดนาม ไม่รู้ถั่วเวียดนามหรือถั่วเขมรก็ไม่รู้ล่ะเอาหมดแหละเพราะตอนที่เราหิวโรงงานไม่มีวัตถุดิบก็ต้องคว้าทุกวิถีทางก็ไปซื้อถั่วลำเลียงมาเป็นคาราวานเลย พอวันที่ คาราวานมาถึงชายแดนเนี่ย ประเทศไทยสมัยนู้นยังกลัวคอมมิวนิสต์ก็บอกว่าค้าขายกับคอมมิวนิสต์ไม่ได้ยกเว้นสิ่งที่รัฐบาล จะอนุมัติ เราก็ยื่นแบบมีเหตุผลเนี่ยโรงงานเราไม่มีวัตถุดิบขอไปซื้อถั่วเหลืองอย่างเดียวท่านก็ใจดีอ่ะโอเคถั่วเหลืองให้แต่กติกาชายแดนมีอยู่ว่า ศุลกากร ชายแดนเนี่ยมีสิทธิ์ รับเงินค่าภาษีในการตี สินค้าข้ามแดนเนี่ยไม่เกิน500 บาทต่อราย แต่สินค้าผม10 ล้าน จะข้ามแดนยังไง กติกาก็บอกไม่รู้ว่าคุณต้องไปเสียภาษีที่กรุงเทพนะสมัยนู้นสัก20 กว่าปีก่อนเนี่ย ถนนหนทางยังแย่มาก นะฮะ เอาในกรุงเทพก็ยังแย่เลยกว่าจะขับจากกรุงเทพไปถึงอรัญเนี่ยใช้เวลายาวนะฮะแต่ด้วยความที่ เป็นมียศพลทหารมาก่อนความอึดมันมี นะฮะ อ่ะลุยบอกลูกน้องวางแผนกันอย่างดีเลยเรียนวิชาทหารมาแล้วเนี่ยพลทหารเรียนมาแล้วก็วางแผนบอกเอานะเช้านะในก6 โมงเช้าไปรอท่านศุลกากรใหญ่เลย นะ เอาซื้อสตังค์นี่ไปค่าภาษี นะไปจ่ายปุ๊บเขาก็จ๊อบให้จ๊อบเสร็จบึงรถมาเลยที่ชายแดนที่อรัญก่อนฝั่งไทยเพราะว่ากติกาสมัยนู้นเนี่ยมี5หน่วยงานที่ควบคุมตรงนี้นะฮะก็คือศุลกากรต้องอนุมัติ ตำรวจ ต้องยอม ทหารต้องให้สินค้าผ่านแดนเพราะว่ามีสบชหรืออะไรสมัชชาผมจำชื่อไม่ได้นะสบช คือหน่วยงานของทหารและรัฐบาลเนี่ยเพื่อ ป้องกันไอ้สิ่งที่ไม่คาดคิดนะฮะเพราะเราก็ได้อนุมัติจาก4หน่วยงาน วันนั้นลูกน้องก็พอจ๊อบเสร็จก็ตีรถ ด่วนมาเลย นะมาด้วยกัน4 คน มาพบผมที่อารันเพราะผมจะยืนตั้งป้อมอยู่ตรงนี้ส่วนลูกน้องผมอีกชุดหนึ่ง 2-3 วันก่อนแล้วออกเดินทางขนถั่วที่ผมไปล็อกตามโกดังซื้อไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ขึ้น10 ล้อรัสเซียสมัยนู้นเป็นรถรัสเซียนะ แถวชายแดนในนี้บังเอิญไม่มีภาพรถรัสเซียให้ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นคาราวาน20 กว่าคันรถ10 ล้อลำเลียงจากพนมเปญ มาถึงพระตะบองแล้วก็มาออกที่อรัญญประเทศ แต่ต้องวางแผนอย่างดีผมเหมือนเสนาธิการเลย ต้องไปว่าจ้างจับการพระถั่วเหลืองเนี่ย มาทีเป็นพันเป็นหมื่นกระสอบเนี่ยต้องขนภายในคืนเดียวให้จบเพราะเช้าเนี่ยห้ามให้คนเห็น เดี๋ยวเขาจะเอาตัวอย่าง เอาเยอะๆแต่ของผมเยอะเพราะผมถูกกฎหมายเพราะผม เจาะที่กรุงเทพจ่ายเงินภาษีล่วงหน้าแล้วเอาตั๋วมาให้ศุลกากรที่ชายแดนปรากฏว่ารถผมวิ่งมาครึ่งทางบ่ายสามบ่ายสี่ ยางระเบิด รถตีลังกาปัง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 ลูกน้องเข้าโรงพยาบาล2 คนบังเอิญให้โชเฟอร์ไม่เป็นไรเพราะเป็นคนถือพวงมาลัยมันรู้ว่ายางมันแตก นะ มันก็ได้รับคำสั่งว่าต้องถือมาให้ผมก่อนพระอาทิตย์ตกดินผมรออยู่ที่อารันตรงเนี้ย นะ เขาก็ทำหน้าที่เขาเต็มที่เลยมาถึงผม ยังโชคเลือดอยู่เลยผมก็มีหน้าที่เอาไปให้นายทหารบอกท่านเซ็นให้หน่อยครับเพราะว่าศุลกากรเซ็นแล้ว พาณิชย์จังหวัดเซ็นแล้วเรียบร้อยหมดนะท่านก็เซ็นให้โอ้โหมากันขนาดนี้เอกสารยังโชคเลือดอยู่เลย เซ็นให้เห็นใจนะ พอเซ็นปุ๊บจบผมก็กลับมาเพราะว่าได้เตรียมกับทหารแล้วว่าถ้าผมมีหลักฐานถูกต้องเขาจะปล่อยรถคาราวาน ข้ามมาฝั่งไทย ที่ปอยเป็ดถ้าเราเคยไปจะเห็นว่ามีสะพาน ที่แบ่งแดนกันเพราะ รถรัสเซีย รถของเขมรก็ข้ามแดนมา จับกันเราก็ทำงานกลางคืนนะฮะก็มากันมืดฟ้ามัวดินเลยเยอะแยะเราก็เตรียมรถ10 ล้อไทยเนี่ยถ่ายรถกัน ถ่ายเอาสินค้าขึ้นรถฝั่งนี้ปรากฏว่าพอจะเริ่มถ่ายสินค้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขวิ่งมาคุณยังไม่มีใบกักกันพืชเลย ตายไม่ได้นึกใบกักกันพืช มีแป๊บนึงแป๊บผมก็ห่อมอไซค์กลับไปฝั่งลาวไอ้ฝั่งเขมร กลับไปปอยเป็ดวิ่งไปถึงหน้าตมของปอยเป็ดอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยให้พิมพ์ให้หน่อยพิมพ์ให้หน่อยเพราะเราเข้าออกจนเราคล่อง พิมพ์อะไรเอาพิมพ์ตามที่ผมบอกแล้วกันเป็นพิมพ์ดีเขมรนะก็พิมพ์อะไรไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออกกันนะผมก็คว้าจ็อบตมเนี่ยจ็อบปั้งวิ่งกลับมานะแล้วถูกครับผมได้แล้วผมมีนะเนี่ยเดี๋ยวลูกน้องผมลืม แก้ปัญหา อยากได้ใบกักกันพืชว่าพืชนี้ฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้วผมมาถึงตรงนี้แล้วเงินผม10 ล้านกองอยู่ตรงนี้ผมถ้าผมไม่ได้ข้ามแดนผมตายแน่กลับมาพ่อผม เขกหัวแน่เลย เอาตังค์ไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะชีวิตเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาตลอด อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังว่าเวลา วิกฤตเนี่ย มันมีทางออกเสมออย่าได้ย่อท้อ นะฮะเพราะผมเรียนรู้ตรงนี้จากไหนเรียนรู้จากฮ่องกงสมัยเป็นนักเรียนฮ่องกงเนี่ย ผมไปเนี่ยผมก็สตาร์ทจากศูนย์ ฮ่องกงเวลาสอนหนังสือเป็นภาษากวางตุ้ง ผมก็ไม่เป็นเลยสักคำเพราะคุณพ่อส่งไปเพราะอะไรเพราะกลัวทฤษฎีโดมิโน ประเทศข้างเคียงคอมมิวนิสต์หมดแล้วเดี๋ยวเมืองไทยจะไหวไหมน้อ ก็ไม่รู้ว่าก็โยนผมไปปล่อยเกาะเลย นะผมก็พูดไม่เป็นก็สตาร์ทจากศูนย์ เรียนหนังสือเนี่ย ตอนนั้นเรียนเนี่ยพูดง่ายมีวิชาวรรณคดีภาษาจีนนะ อาจารย์ก็ยังทดสอบไอ้นี่ฟังโอ้โหมันตั้งใจฟังเดี๋ยวมาถามหน่อยให้มันอ่านหน่อย นะผมก็ขึ้นมาอ่านผมก็อ่านได้นะ เพื่อนๆก็งงเฮ้ยไอ้นี่มันพูดยังไม่เป็นเลยมันอ่านได้ไง จดภาษาไทย ภาษาไทยนี่สุดยอดเลยกล้ำเสียงได้เยอะแยะ นะก็อ่านวรรณคดีให้เขาฟังได้แต่แปลอะไรไม่รู้ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จากศูนย์นะมันต้องเริ่มแต่ผ่านไป3 เดือนนะเวลาคิดเนี่ย1 บวก 1 เป็น 2เนี่ยยัดกายัดให้อีกเพราะว่า อาจารย์เวลาสอนเขาพูดในภาษากวางตุ้งเนี่ยมันซึมเข้ามาในสมองเลย มันก็แปลกเพราะพวกเราเคยไปอยู่นอกก็จะรู้ว่า มันมีช่วงหนึ่งของเราเนี่ยเราจะคิดเป็นภาษาของเขาวันนี้หลายๆคนที่พูดได้คล่องเนี่ยเพราะว่าคุณต้องไปบ่มฮะถ้าคุณไม่บ่มเรียนเมืองไทยมันก็งั้นๆอ่ะพอจะพูดที่เดี๋ยวเรียงก่อน ประโยคนี้เราเรียนภาษาไทยก่อนแล้วค่อยแปลเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ทันกินมันต้อง automatic ออกมานะฮะเอาละ กลับมาที่เขมร ซื้อถั่ว ยุคนั้นเราเริ่มเก่าแล้วไปอยู่ที่นั่น 2-3 ปีเริ่มเก่านะผมไปก่อน UN ไปนะ ไปก่อน UN ยังไปจัดเลือกตั้งให้เขมรตอนนั้นยังไม่มีนายกฮุนเซน นะ แล้วเพื่อนผมก็บอกไม่กลัว ก็ไม่รู้สิ บอกไม่ถูกนะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จุฬา จองตัวผมเพราะผมมี connection นิดหน่อยอาจารย์ก็บอกน่ามาพูดเรื่องเขมรหน่อยเพราะรู้ว่าคุณวิชัยอยู่ที่นั่นจริง นะอ่ะมาจองตัว ว่าพูดเรื่องอะไรบังเอิญมีบริษัทมอเตอร์ไซค์ ชื่อดังแห่งหนึ่ง